บักตูมตามแชนแนลวันนี้ พาทุกท่านมาทำความรู้จักกับนักร้องสาวสวยเสียงดี ดีกรีรองอันดับ 3 จากเวทีฟีนิกซ์เสียงอีสานซีซั่น 1 ซึ่งเป็นผู้ที่มีความสามารถทางด้านการร้องและการรำเป็นอย่างดี นั่นก็คือ น้องเอ มิรันตรี สาวเพชรบูรณ์ ที่ดูภายนอกเป็นคนเงียบเรียบขรึม แต่พอได้จับไมค์จะต้องหลงใหลในน้ำเสียงของเธอ เคยได้รับบทแม่ผู้ใหญ่ในลำเรื่องต่อกลอน วงเวียนชีวิต 2024 ซึ่งสามารถถ่ายทอดในบทบาทได้เป็นอย่างดี วันนี้พาทุกท่านมาทำความรู้จักกับน้องเอเพิ่มเติมให้มากยิ่งขึ้น ในอีกด้านความสามารถทางด้านภาษา ซึ่งน้องเอมีความสามารถทางด้านภาษาญี่ปุ่น ทั้งอ่านและเขียนได้ เพราะเคยไปศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่น ช่วงมัธยมศึกษาตอนปลาย เนื่องจากย้ายไปอยู่กับแม่ที่ทำงานที่นั่น และได้กลับมาศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยที่เมืองไทย เอกภาษาญี่ปุ่นอีกด้วย ซึ่งใกล้จะสำเร็จการศึกษาแล้ว ไปฟังรายละเอียดที่น้องเอเคยให้สัมภาษณ์ผ่านทางเพจบัลลังก์อีสาน หรือฟีนิกซ์เสียงอีสานเพจเดิม ไปรับฟังกันเลยครับ
เป็นไปมาจั่งใดนะคะ ความเป็นมาเป็นไปจั่งใด จั่งได้มีความสามารถกับภาษาญี่ปุ่น บอกให้ฟังหน่อยเอ
ค่ะ เอได้ไปเรียนอยู่ญี่ปุ่นค่ะ
เรียนจักปี
4 ปีพี่
ป๊าด 4 ปี อาริกาโตโกไซมัสบักคักนะคะ
แล้วก็เรียนภาษาอีกปีหนึ่งเป็น 5 ปี
อุยตาย
แม่อยู่ญี่ปุ่นจ้ะ แม่
อ๋อ
แม่น แม่เฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่นพร้อม แล้วก็มีสามีใหม่จ้ะ
หมายถึงตัวเอหรือตัวแม่
แม่
อ๋อ ตัวแม่มีสามีใหม่
แม่น
ตัวแม่มีสามีใหม่เป็นคนญี่ปุ่น
จ้ะ
อ๋อ เอก็เลยย้ายไปอยู่นำแม่อยู่ญี่ปุ่น ไปตั้งแต่จักปี ตั้งแต่อายุจักขวบ
ประมาณ 16 ปี
16 ก็สิ ม.4 เนาะพี่น้อง
ม.4 แล้วก็เอก็ลาออกจากโรงเรียนแล้วก็ไปต่อพุ้นเลย
อ๋อ ก็คือตอน ม.ต้น นี่คือเรียนอยู่ประเทศไทย
ม.ปลายก็ได้เรียน ม.4 อยู่ แต่ว่าบ่จบเนาะ ก็ย้ายไปพุ้นตอน ม.4
ตอนอยู่ประเทศไทยนี่เรียนอยู่ไส
เรียนอยู่อั่นบ้านนี่แหละค่ะ อยู่เพชรบูรณ์
อ๋อ แล้วเรียนอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเรียนเอกหยัง เรียน
ก็เรียนอันหลายวิชาทั่วไปเลย
อ๋อ คือจั่ง ก็จะเป็นฟีลสาว ม.ปลาย
แม่น
สาว ม.ปลายยังอายคำฮักจั่งซี้เนาะ
แต่มันก็สิลำบากจักหน่อย เพราะว่าเฮาก็ไปแรกๆ มันก็บ่ได้ภาษานำหมู่เนาะ หมู่ส่วนมากสิเป็นคนญี่ปุ่นเลย ในโรงเรียน เฮาก็สิเรียนยากจักหน่อย เพราะว่าเฮาก็บ่เข้าใจภาษาเพิ่นปานใดเนาะ ค่ะ มันก็ผ่านกดดันหลายอย่างอยู่ แต่เฮาก็ผ่านมาได้ก็ถือว่า ค่ะ
แล้วไปอยู่ 4 ปีนี่เว้าหลายปานใด เว้าได้หลายปานใด
ก็ระดับกลางๆ ค่ะ ระดับกลางๆ
เอาลองแนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นดู
ได้ค่ะ สวัสดี こんばんは。私の名前はミランティと申します。28歳です。どうぞよろしくお願いします。
เออ แปล บัดนี้แปล
ก็บอกว่า สวัสดีค่ะทุกคน ชื่อเอ มิรันตีค่ะ อายุ 28 ปี ฝากเนื้อฝากตัวนำแหน่เด้อค่ะ
ส่งท้ายด้วยกลอนลำเพราะๆ ภาษาญี่ปุ่น จากน้องเอ มิรันตรีนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่เขียนกลอนลำนี้ขึ้นมาเองนะครับ โดยคำแปลนะครับสำหรับกลอนลำนี้นะครับ ก็คือ สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อมิรันตรี อายุ 28 ปี มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ งานอดิเรกของฉันคือการร้องเพลง ปีนี้ฉันทำงานอยู่ที่หมอลำเสียงอีสาน ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ยินดีที่ได้รู้จัก ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลอนลำของน้องเอ จะเพราะขนาดไหนไปรับฟังกันเลยครับ
皆さんこんにちは。私の名前はミランティと申します。28歳です。เพชรบูรณ์県から来ました。私の趣味は歌を歌うことです。今年はหมอลำเสียงอีสานで働いています。応援してください。どうぞよろしくお願いします。
ถือได้ว่าความสามารถรอบด้านจริงๆ เลยนะครับ ทั้งสุ้มเสียง การร้อง การรำ เป็นกำลังใจให้กับน้องเอ มิรันตรีด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะครับ สวัสดีครับ